ครับมาสเตอร์อึ่งครับมาถึง EP 7 นะครับของชุดสอนเขียนแอพพลิเคชัน Flutter นะครับที่เชื่อมต่อกับ API ที่สร้างจาก .NET 8 นะครับฐานข้อมูลเป็น MS SQL มีการใช้ Postman มีการใช้ ngrok นะครับตอนนี้มาจะสอนวิธีการสร้าง HTTP Override ครับอธิบายให้ฟังคือ API ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยถ้าทำการนะครับยิงหรือทำการเข้าด้วยเบราว์เซอร์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำการ response 200 นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาจากพวก mobile app พวกนี้ครับบางทีจะได้เป็น response 500 ซึ่งพอ response 500 เนี่ยเราจะไม่สามารถดึงอะไรจาก API มาทำงานได้ครับนะครับมันจะ error นะครับนั่นหมายความว่าจะต้องทำการสร้างนะครับ HTTP override ก่อนเพื่อให้เราสามารถเข้าถึง API ได้แล้วได้เป็น response 200 ออกมาครับ ไปเลยดีกว่าครับ สิ่งแรกเมื่อทำการสร้างคลาสเปล่าๆขึ้นมา 1 ตัวครับ ใน utility ครับ ชื่อว่า app HTTP override ครับทำการสร้างคลาสขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ให้class นี้สืบทอดมาจาก HTTP override ให้ทำการ override method ที่ชื่อว่า create HTTP client ขึ้นมากำหนดค่า bad certificate นะครับให้เป็นนะครับแบบนี้bad certificate ให้เป็นนะครับ อันนี้เราก็ทำการ drag ตัวนี้ครับ มันจะมีค่า 3 อย่างครับ จะมีตัวที่ชื่อว่า certificate string แล้วก็ port นะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำการ drag นะครับ drag ไปปั๊บแบบนี้ โอเค กด Ctrl C ไว้นะครับ Ctrl C ไว้ครับ Copy นะครับ อันนี้เป็นหัวข้อของทีมที่มาเรียนนะครับคอร์สออนไลน์กับมาสเตอร์สอนกันแบบตัวต่อตัวตัวต่อทีมครับ9โมงเลิก4โมงเย็นนะครับ2วันครับสามารถบันทึกวิดีโอเก็บไว้ได้นะครับในทีมทีมนี้ต้องการให้เราทำแอปพลิเคชันนะครับที่ทำการเชื่อมต่อกับ API จาก .NET แล้วก็ฐานข้อมูล MSQL เริ่มจากศูนย์เลยครับ ไม่มีอะไรมาเลยครับ เริ่มจากศูนย์เลยทำฐานข้อมูลเองทำ API เองนะครับทำ Postman เองนะครับ แล้วก็ทำ ngrok เอง ตอนนี้กำลังทำในส่วนของ Front End ด้วยเหมือนกันครับแบบนี้นะครับเห็นครับ ก็จะมีส่วนนี้ก็ทำการตั้งชื่อว่า Cert String แล้วก็ port ไป เปิดใช้งานครับ True นะครับ โอเค เรียบร้อยต่อไปครับ จะต้องทำการกำหนดมาตรฐานตัวนี้ให้กับ main ของเราด้วยนะครับ ให้คุณกลับไปที่ main.dart ครับ main.dart เป็นไฟล์แรกครับ สิ่งแรกครับกำหนดที่ตัว method main ครับ เปลี่ยนจาก arrow function เป็น block body ครับ แล้วก็ทำการ enter ลงมาครับ ประกาศครับว่า http override global เนี่ยเป็นของแอปนะครับ HTTP ของเราครับแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับตัว mobile app ที่เป็น Android iOS ก็จะสามารถคุยกับ API ได้แล้ว API จะทำการครับ response 200 และให้เราสามารถเข้าถึงค่าของ API ได้แล้วเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้นี่คือ EP 7 ครับ